สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ป๊อปเปิ้ลก็อยู่ที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าคะเราก็จะมา รีวิวตัววิกผมนะคะ รุ่นงานพรีเมียมค่ะลูกค้าเป็นงานที่เรามีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเช่นกันนะคะ งานพรีเมียมเนี่ยก็คือ คุณสมบัติของเขาข้อดีของเขาคือมันจะใช้ได้ทนมากนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญคือ ตัวของเนื้องานอ่ะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะมีความเหมือนหัวจริงของของคนเรามากๆเลยนะคะเนี่ยคือตัวหนังศีรษะตรงเนี้ยเวลาเราใช้ไปมันจะมีความนิ่มนะคะ แล้วก็ ตัวเส้นไหมเนี่ยเป็นไหมชนิดพิเศษที่เรามีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะยิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งใสยิ่งสวยรีดม้วนไดอะไรได้หมดเลย คือไดนี่ต้องต้องไดเป็นนะลูกค้านะไดวิกนี่ไดยากนิดนึงแต่ถ้าเราจะจะรีดให้มันตรงเนี่ยก็คือใส่บนหัวของเราได้เลย โดยเวลาลูกค้าจะใส่วิกนะคะ ลูกค้าก็ต้องปรับขนาดของตัวเอ่อเขาเรียกอะไรนะตัวหมวกให้มันได้ตามตามขนาดของรอบหัวเราก่อนนะคะเนี่ยค่ะจะมีตัว เขาเรียก ว่าตะขอนะคะสองฝั่งเนาะเวลาลูกค้าจะใส่วิกลูกค้าก็ต้องเก็บผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะจะใส่ให้ดูนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ คือสำหรับคนที่มีผมแบบนี้นะคะ ลูกค้าเราจะต้องมีการเก็บผมด้วยด้วยตัวเน็ตตะข่ายตัวนี้นะคะ เพื่อให้แบบเขาเรียกอะไรนะเหมือน ให้ให้เรากลายเป็นคนหัวโล้นอ่ะอืมอันนี้ก็ดึงออกไปเลยนะคะหมายถึงว่า เก็บยังไงก็ได้ให้ให้ให้มันเรียบ ให้มันแบนที่สุดเพื่อที่เพื่อที่เวลาเราใส่วิกไปอ่ะมันจะได้ไม่พองนะคะเนี่ย คือเวลาเราเก็บ ตัวตัวเน็ตคุมผมอ่ะมันจะมี หนากับบางนะคะหมายถึงว่าเส้นไอตัวตัวของตัวตะข่ายมันนะเนี่ยค่ะ คือลูกค้าใส่ไปแบบนี้เลยนะคะหมายถึงว่าใส่ปุ๊บอ่ะ ดึง คือตัวเน็ตที่เราให้ไปนะคะลูกค้านี่เลย สังเกตคือมันจะมีตัวขอบด้านหนาไว้ข้างล่างตัวที่ด้านบนนี่ก็เป็นแบบบางนะคะพอเวลาเราใส่ไปปุ๊บนะคะเราจะเก็บผมของเราให้ให้มันเรียบนะคะลูกค้าก็ ยัดเข้าไป คือทำยังไงก็ได้ให้เรากลายเป็นคนหัวโล้นอ่ะอืมคือผมมันเรียบไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าแล้วพอเวลาเราใส่วิกนะคะก็เราก็มาปรับ ขนาดนะคะของของตัววิกผมให้มันเท่ากันกับหัวของเราโดยเราก็จะนำตัวตะขอตัวนี้นะคะเกาะเข้าไปข้างในช่องนะคะ ช่องริบบิ้น คือเราก็กะเอาแหละว่าหัวเราเล็กใหญ่อะไรยังไงเนาะเราก็กะเอาพอเรากะเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาใส่บนหัวเราแล้วก็ค่อยมาหวีแต่งทรงอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าก็คือเวลาเราใส่วิกเราใส่จากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ เนี่ยคือสวมไปได้เลย ดึงตัวหมวกให้ให้มันกระชับนะคะ